สวัสดีพี่น้อง ผู้รอคอยผู้ติดตามลาวพัฒนาของปู่เดชหรือปู่ขุนเนาะพี่น้องเนาะหรือตาขุนพารวยนี่ละสามชื่อหลายชื่ออยู่พี่น้อง แต่แอดมินทั้งคนก็เอาไปออกชื่อหนึ่งชื่อบ่คือกัน เมื่อวันที่31กะเขาวินเด้อพี่น้องเอ้ยกับเขาลูดเขาวิ่ง ก็คือมีเลขวินก็มี4 5 6 7 8 9ก็เขา64แล้วพี่น้องวินสองตัวเขา64ผู้ใดวินก็เขา64นะพี่น้องเนาะเลขวิ่งก็9กับ4เขา4เด่น9ล่อง4เขา4เขาตัวล่องพี่น้องวิ่ง9 4กับ6กลับหัวนะพี่น้องเนาะ6กลับหัวมานี่กะเลขที่ออกมากะ6 2 3 6 6 4ของปู่เขาตะวิน64กับวิ่ง4เนาะพี่น้องเนาะเอาไหมมื้อนี้ปล่อยสารเนี่ยเจ้าหน่อยเด้อพี่น้องเด้อปู่บ่ปล่อยเร็วต่อไปนี่สิเอามือเลขออกจังซี่ล่ะมันจังคนจังรุ่นดีปล่อยเร็วคนเบิ่งหน่อยบ่มีคนให้กำลังใจปานใดได้เลขคือเขาดีอยู่ไปใช้กันหมดพี่น้องทุกคู่ทุกคนก็ได้ก็จับคู่มาพี่น้องของเอาของเก่าคนละ31ก่อนเนาะจับคู่59 65 74 85 89 94กลมก็94นะพี่น้องมันเป็น64ซะเลขวิ่งเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งกับเขา59ก็ล่อง65ก็ล่อง74ก็ล่อง85ก็ล่อง89ก็ล่องมานี่ก็มา3ตัวกับ8 5 9 9 8 5 9 8 5แล้วก็9 8 9 4 5 4 9 3ตัวก็8 5 9 4ว่าแม่น4ตัวแม่นพี่น้อง4ตัว8 5 9 4เอาบัดนี้มาเบิ่งของวันที่2เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่2ของวันศุกร์ที่2มื้อนี้สิเป็นตัวใดก็มาลุ้นมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อเอาจ่อๆกันจังซี่ล่ะคนจังมีคนเขามาเบิ่งเร็วเอาก้อน2มื้อ3มื้อบ่คนเบิ่งหน่อยพี่น้องจะไปใส่หมดเลขกับเขาดีดีเขามาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าทั้งกลุ่มทั้งไลน์หรือว่าทั้งช่อง YouTube มาเบิ่งมาบอกมาเชียร์กันแน่ให้กำลังใจปู่แน่ ลาวพัฒนาวันที่ 2 สิงหา เลขวินเลขเคียงกันเนาะพี่น้อง นี่เลขตั้งหลักกัน เลขวินบนล่างกัน บนล่างวิน เลขวินก็มี 0 5 6 7 8 9 เลขวิน เลขวิ่งพี่น้อง เลขวิ่ง วิ่งก็เบิ่งดีๆ ได้อพี่น้อง ลางเทื่อก็เข้าตัวสำรองคือจั่งเข้า 4 นี่ล่ะ งวดที่ผ่านมา วิ่ง 8 กับ 5 รูด รูด 8 รูด 5 รูด 8 รูด 5 เด่น 8 ตัวสำรองคือ 5 จับคู่ 50 59 70 70 85 85 85แล้วก็ 96 97 สามตัวพี่น้อง สามตัว ให้ไปสี่หางเลยพี่น้องเด้อ สี่ชุด ให้ไปสี่ชุด สามตัว 685 ผู้ใดมักกะจัดเด้อ ผู้ใดขัดกะผ่านไปพี่น้อง เลขสามตัว ถ้าเขามักกะได้ป้ายแดงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันมือหนัก มือเบากะได้ค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่ 685 985 85 อยู่กับผู้มักดอกพี่น้อง เลขสามตัว สี่ตัว บ่มักกะบ่เอา มักกะจัดไปเลย 985 98 96 896 596 เลขเก้าพี่น้อง 96 สี่ตัว จับให้สองชุดสลับกัน 85 96 แต่ถ้าผู้มักได้พี่น้องเด้อ มักกะจัดเลย เลขสามตัว สี่ตัว 6985 9685 96 85 สิถืกจักเทื่อวะ คนคือประมาทว่าแต่เลขสามตัวก็ให้บ่ถืก สองตัวก็ให้บ่ถืก ถืกอยู่ปานนั้นก็ว่าบ่ถืกที่คน จักเบิ่งหม่องใด จั่งว่าบ่ถืก เบอร์ห้องเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อเบอร์กลุ่มเด้อบัดนี้เด้อ เบอร์กลุ่ม กลุ่มพอได้เข้ามากับเขาฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินดอกเข้ามาโลด ส่วนหมู่ส่วนพวกเข้ามานำหลายๆเด้อ กลุ่ม ส่วนกันเข้ามา มาลุ้นเลขหุ้นนำกัน กลุ่ม บวก 66บวก66 9 9 3 4 9 3 4 9 8 2 2 3 8ไล่ ไล่ ปู พี่น้อง นี่เด้อพวกกลุ่มบ่ไล่เด้อพี่น้องเด้อพอได้เขากลุ่มเขาห้องกลุ่มกับเขามาเหาะเบอร์นี้ เขามาหลายๆส่วนกันเขามาเบิ่งเลขหุ้นนำกัน เบิ่งเลขหุ้นเลขไทยเลขลาวเลขฮานอยเลขเกาหลีมีหมดอยู่ในนี้ ไผเขามาแล้วจังสิรู้จักดอกอาบัดนี้สิจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่แล้วล่ะสิกลมสิเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาวันที่2 สิงหาคม 2567 เลขวิ่ง วิ่งรูด เลขวิ่งกะ วิ่ง8วิ่ง5รูด8รูด5เด่น8ล่อง5พี่น้อง เลขวิ่งกะ0 5 6 7 8 9จับคู่กะ05เป็นตัวร่อง59ก็ร่อง70ก็ร่อง85นี่เด่นเลยพี่น้องตัวฟันเลย ฟันเต็มๆเลยพี่น้อง85 96ก็ร่อง97ก็ร่อง เลข3ตัว บ่มีตัวเก่งพี่น้องเอาซ้ำกันหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวทอกันหมดได้ทอกันมับเลยเด้อพี่น้องเด้อ เลขสี่ตัวกันนี่ละพี่น้อง85 96 96 85นี่ละ เอาทบทวนอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา วันที่2 สิงหา 2567ของปู่เดชถึงปู่ขุน คือตาขุนนี่ละ เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มี0 5 6 7 8 9เลขวิ่ง8วิ่ง5ลูด8ลูด5เด่น8ล่อง5จับคู่50ล่อง59ล่อง70ล่อง85เด่นสุดๆพี่น้อง96ล่อง97ล่อง สามตัวก็มี685 985 896 596สี่ตัวก็มี85 96 96 85เอาพี่น้อง ให้เขามาแล้วกะ แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาก็บอกต่อๆกันไปเอาแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอ สิบ่ได้พลาด แต่เปิดเห็นรถเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ มาแตกคักๆพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคมันกันทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกัน อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อโชคดีกันทุกผู้ทุกคน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องทุกผู้ทุกคนพ้อกัน รอบต่อไปพี่น้องสุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี